ทำบุญใส่บาตรนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เอาโชคเอาลาภ ถูกหวยรวยเบอร์กันค่ะ
ยาปริหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติสังปริตังมาภิเมวะสมิโตสัพเพปุเรนตุสังกปาโทสโมโสยธามณิโชติโรสยาธา ติติโยวิวาชันตุสาปะโรวินาศตุมเตภวัตวันตารายโยสุขีอายุโกภวะภิวาทนสุเอสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวันทันติอายุวันโนสุขัง
สาธุ สาธุ สาธุ
แต่มันจะมาไหลข่อยเด้ออันไฟตาบอม เดี๋ยวมึงไต่ตาตาอันดอกจำตาบนจำกัน
เอาอีกแล้วยายวันพาเพลิน
<laughs> พามากินกาแฟก่อนสิเอาโชคเอาลาภแล้วนี่
มาเด้อ
กาแฟร้าน
มากินกาแฟถือหวยพร้อม
อันผู้ใดกินกาแฟร้านนี้จุกหวยจ้า
เออ
จ้า
ผู้ใดมาซื้อกาแฟถือหวยเด้อ
เนาะผู้ใดกินกาแฟร้านนี้ยังมาทายหนูน้ำตาบวมไหม
ฮะ มาซื้อกาแฟถือหวยมันสิถือแดงได้บ่ซื้อหวย
<laughs> ซื้อมื้อนี้แหละสิซื้อเมื่อคืนนี่ฝัน
เอาอีอย่างที่หนาขาวเนี่ย หนาที่ขาว
เอาทาแป้งมาเนาะค่ะ
เอาแป้งเขาบ่ ตานุบวมเลย
เออบางไหนคนว่าส้มว่า เยวันหน้าขาวเบิ่งหน้ายายรีไปก่อนค่ะ ร้านนี้กาแฟแซ่บด้วยค่ะ
แซ่บอีหลี
อันนี้เป็น ชาดำเย็น อันนี้เป็นโอเลี้ยง มีไข่ลวกด้วย มีไข่ลวก ชาเขียวก็มีด้วยค่ะ
อืมมีซุแนว
กินกาแฟล่อใส่บาตรทำบุญก่อนสิ เอาโชคเอาลาภเมื่อคืนนี่ฝันดีอยู่ดิพี่น้องเอ้ยฝันว่าได้ปลาคอสองโต
นะ
ได้ปลาคอสองโตเมื่อคืน เขาบอกพ่อแม่พี่น้องเขา
โมเมนต์พี่น้องบ่เลย
<laughs> ปลาตังโกก็มี
เขาบอกพี่น้อง เอาโต๊ะเอาเขาไปได้หน่อยกินก่อน
ก็
กลับมา
มีตัวเลขมาบอกกันนะคะพี่น้องคะนี่เดินตัวเลข เจ็ดสองเก้าเอามันมาอันนี่แหละ แล้วก็นี่ตัวหนึ่ง
ข้าวต้มบ่อุ่นเลยป่ะป่ะ
ห้าเจ็ดหก
ข้าวต้มบ่อุ่นเลยวะ
เลขสวยๆงามๆนะพี่น้องเด้อ โค้งสุดท้ายแล้วได้จำมันในโค้งสุดท้าย ลมก็บีบี ได้ตัวเลขเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาใส่บาทจักบาท เลขตัวอื่นมันดังก็เอาตัวนี้แหละพี่น้องค่ะเจ็ด เจ็ดสองแปดพี่เจ็ดสองแปดก็ยังมีอยู่นะอันอยู่
อันอยู่เจ็ดสองแปด
เออ
แต่ว่าอัน
เจ็ดสองเก้านี่แหละมันจังมาอัน
แปดสองไม่ได้อ่านเลยล่ะ
อืมเออไปตัดสองหางมันมาอันเนาะ
อันให้มาเก็บเงินก็บ่ทันมาเก็บอยู่พลังคนก็ได้เขาบ่เอาเงิน เอา พระสิมาแบบตัวนี้เนี่ยโม่ง
เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเจ็ดโมงอีกห้านาทีครึ่งค่ะ
หา
เดี๋ยวสิ
หาหกเจ็ดค่ะเด็กค่ะ
เออ หาหกเจ็ดน้ำ
เอาให้เพิ่นเบิ่งนั่นเลยค่ะ
หาหกเจ็ดน้ำค่ะ
เออมันอ่านมันอ่านเจ็ดเก้ามันอ่าน
อืม
โรคหัวได้
หาเจ็ดเก้านี่มันอันเนาะเขาก็มาเอาหาเจ็ดหก
เก้ามันแบบ นี่มันดังหลายคนมากหมาขาดไม่ตองกับแม่ เจ้าแดงมันขาดไม่ตองแล้วก็เห็นมันว่าที่แล้วที่หก
เอาตัวเลขอยู่ร้านกาแฟนี่แหละ
วันนี้มันอ่าน ขาดอีหยังห้าเจ็ดเก้า แล้วก็ห้าหกเจ็ดก็ได้ใช่ไหม
เอาได้แล้วบอกค่ะกาแฟฮอนมาอยู่โดนเลยค่ะ
จักบาทกับรีมา
เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย
เรื่องอะไรบ้าง
ให้แต่ผู้อื่น มานั่งเตะโดนๆ
นึกนึกว่าว่าถ่ายคลิปอย่างเดียว
<laughs> มากินกาแฟได้นี่
มาบังลมกัน ตามกว่านี่เว้ย
บรรยากาศก็ดีดีมื้อนี้ อึมครึมอึมครึม
ลมช่วยช่วย
ลมพัดเย็นเว่อๆแบบ
มองโปกเก็บนี่เห็นเปล่าอย่าไปเล่นเลอะนะ
มื้อนี้บรรยากาศตื่นเช้าขึ้นมาคือจังหน้าหนาวอยู่ <laughs>
แต่หน้าร้อนเปล่าเปล่า
เออ มาแล้วค่ะกาแฟมาแล้ว บริการถึงที่
อืม
มากินกาแฟน้ำกันจ้า
เอาเร็วๆปรีสีมาค่ะสีมาแล้วเอา
ยังไม่ได้คิดอีกอยู่
จักบาท
สิบยี่สิบยี่ห้าตัวนี้
นั่นเลย
ยี่ห้าฟ้าบ่
ใส่บาตร
บอ
สองห้าสามแปด
เอาช้อนมาสองบาท
สามแปด จัดไป
กระชื่อ